สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมาผัดข้าวนะคะ ผัดข้าว เขาเรียกว่าผัดผัดข้าวแกงเขียวหวานนะคะ นะคะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานนะคะ ข้าวผัดแกงเขียวหวานนี่นะ ก็จะมีส่วนประกอบด้วยกะทินะคะ ใส่กะทิลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ มันจะกระเด็นแล้วค่ะ <laughs> พริกแกงนะคะ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เคี่ยวให้แก่กับอันนี้หอมค่ะนะคะ เขาเรียกว่าเคี่ยวเคี่ยวกะทิกับพริกกันนะคะ ให้หอมค่ะยังไม่ปรุงรสนะคะ เคี่ยวให้แตกมันนิดนึง ใส่ไปอีกก็ได้นะคะ ประมาณ ประมาณสักสี่ช้อนนะคะ สี่ช้อนโต๊ะค่ะ เคี่ยวให้หอมนะคะ พริกนี่ถ้าจะให้อร่อยต้องตำเองนะคะ บ้านเราจะตำพริกเองค่ะ ข้าวผัดพริกแกงเขียวหวานนะคะ มาดูกันค่ะ อร่อยค่ะ หอมนะคะพอพริกหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งค่ะ วันนี้เราใส่กุ้งกับหมูนะคะ หมูก็สิบชิ้นค่ะ กุ้งก็ห้าตัวนะคะ นะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำปลาค่ะ นี่ค่ะน้ำปลา น้ำปลาตาหอยนางรมนะคะ วันนี้เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ พริกมันกระเด็นค่ะ ต้องหลบนิดหนึ่ง <laughs> อ่ะ เคี่ยวไป อาหารกะทิใส่ไปหน่อยก็ได้นะคะ เคี่ยว เคี่ยวหมูนะคะ เคี่ยวหมูกับเคี่ยวหมูให้มันเปื่อยนิดนึงค่ะ จะได้อร่อยอร่อยปรุงรสไปแล้วนะคะ ใครชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะคะ ส่วนใครชอบเค็มๆก็ใช้น้ำปลาอย่างเดียวนะคะ ถ้าใครชอบออกหวานนะก็ใส่น้ำตาลเป็นนิดนึงนะคะ อร่อย อันนี้ขึ้นรสชาตินี้ก็ขึ้นอยู่กับใจปรารถนานะคะ อ่านะคะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ข้าวค่ะ ใส่ข้าวลงไปค่ะ วันนี้ข้าวร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ข้าวสุกค่ะร้อยห้าสิบกรัม เอาช้อนมาช่วยหน่อย เอาช้อนมากล้วยคลุกเคล้าหน่อย ของจริงค่ะ ของจริง บ้านเราของจริงค่ะ <laughs> ข้าวผัดพริกแกงเขียวหวานนี่ค่ะนะ ข้าวจะต้องแบบว่าสุกคงสวยนิดนึงนะคะเวลาผัดแล้วต้องกระเด็นกระดอนนะคะเม็ดข้าวต้องร่วนถึงจะอร่อยค่ะวันนี้เป็นข้าวใหม่นะคะ อาจจะไม่ค่อยร่วนนิดนึง ข้าวใหม่นะคะ สั่งจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ข้าวหอมมะลิใหม่ค่ะ อ่ะคลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ผัดให้แห้งๆหน่อยค่ะ นะคะ อร่อยนะคะลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง มันกระเด็นค่ะ อาจจะร้อนนิดหนึ่ง เลยต้องลุกขึ้น <laughs> อร่อยค่ะหอมไหมคะหอมไปกับเราด้วยกันไหมคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักนะคะเครื่องค่ะ ผักของเรานะคะ เอา สักสิบ สิบห้าลูกค่ะอะไรคะเนี่ย อะไรเอ่ย มะเขือพวงนะคะใส่ลงไปให้สุกค่ะ จากนั้นก็จะมีใบมะกรูดค่ะมะกรูดห้าใบนะคะ ใส่ลงไปค่ะพริกแดงค่ะสามเม็ดนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้านิดหนึ่ง พริกแดงใส่ลงไปนะคะ หอมนะคะต้องผัดให้หอมค่ะ นะคะให้มะเขือก็สุกนะคะให้นุ่มๆหน่อย ให้มะเขือนุ่มๆหน่อย จากนั้นเราก็จะใส่พอมะเขือน่วมแล้วนะคะเดี๋ยวกบให้น่วมอีกสักนิดนึงจะได้กิน สบายๆหน่อย <laughs> นะคะจะได้กินสบายๆให้มะเขือนุ่มๆหอมค่ะ กบไว้ค่ะเอาข้าวกบไว้ค่ะ มะเขือจะได้สุกจากนั้นก็จะมีใบกะเพราค่ะกะเพรากะเพรานะคะยี่ประมาณยี่สิบใบนะคะอันนี้ไปแต่งหน้านิดหนึ่ง ไปแต่งหน้า กบไปค่ะแล้วดับไฟค่ะ กบไว้นะคะ ดับไฟค่ะเพื่อให้กะเพรากะเพรา น่วมค่ะจะได้มีกลิ่นหอม จะได้หอมมากยิ่งขึ้นนะคะโอ้โหเยอะมากเลยนะคะข้าวร้อยห้าสิบกรัมอ่ะอันนี้กินได้สองท่านนะคะ กระเพาะเล็กๆค่ะ <laughs> กระเพาะเล็กๆกินได้สองท่านค่ะ อ่าละค่ะสุกแล้วนะคะตอนนี้ก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ จัดเสิร์ฟกันนะคะ ไปกินด้วยกันนะคะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะไปกินด้วยกันค่ะ ไปกินด้วยกันค่ะจัดเสิร์ฟนะคะ แบบร้านนะคะ ทำให้มันน่ากินหน่อย ร้อนค่ะ <laughs> มันร้อน เอาแน่นๆหน่อย วันนี้หมูกุ้งสดมากเลยนะคะ คือกับข้าวเนี่ยถ้าเราจะทำให้อร่อยนะคะ หมูกุ้งหรือว่าอุปกรณ์อะไรต้องสดใหม่ค่ะนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ จัดสวยงามค่ะมาแล้วค่ะ เอาถาดมาลองนิดหนึ่ง อ่ะตอนนี้มาแล้วนะคะจัดสวยงามใส่ผักค่ะ ผักเลือกตามชอบเลยนะคะ ผักเราเลือกตามชอบเลยค่ะ ไม่ว่ากันชอบอะไรก็ทำชอบอะไรก็ใส่ไปค่ะ เอาพริกมาแต่งหน้านิดนะคะ เอาพริกแต่งหน้านิดหนึ่ง สองชิ้น ค่ะจากนั้นก็จะเป็นผักค่ะ นะคะ มะเขือใส่แต่งหน้าสักลูกหนึ่ง ค่ะอันนี้ก็ผักตามใจชอบ <laughs> น่ากินไหมคะไปกินด้วยกันค่ะ ผักก็จะมีผักกะเพรากะเพรานะคะใส่ลงไปค่ะ ตามชอบค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไว้ตรงนี้นิดนึง จากนั้นก็จะมีไข่เค็มนะคะไข่เค็ม กินแล้วมันเข้ากันดีค่ะ ไข่เค็มวางลงไปค่ะซีกหนึ่งนะคะ ใครชอบมะเขือมากๆก็ใส่มะเขือไปอีกได้นะคะ ใส่ไปสักห้าลูก บางคนชอบกินดิบนะคะมะเขือ ก็สวยดีค่ะ นะคะ บางคนชอบกินไข่เยอะก็ไข่ได้นะคะไข่ได้อีกค่ะ ใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ผักมาผักโชว์ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดพริกแกงเขียวหวานนะคะไปกินด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราและที่สำคัญนะคะเราชอบคนติดตามค่ะ โชว์ค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไปกินด้วยกันนะคะ อ่ะโชว์ไว้หน่อยโชว์ไว้หน่อยก่อนจะปิดกล้องหอมนะคะหอมไปด้วยกันค่ะ